สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับเราก็จะมาถึงตอนสุดท้ายในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับหัวข้อในวันนี้นะครับที่เราจะมาพูดกันเนี่ยก็คือทำอย่างไรดีให้ชีวิตคู่ของเรานะครับยั่งยืนและก็สดชื่นตลอดไปนะครับคือทุกๆครั้งนะครับที่เราเนี่ยรู้สึกสบายใจรู้สึกว่าเรานะครับมีความสุขมากๆอย่างที่เราได้หวังไว้เนี่ยมันมักจะเกิดเรื่องไม่ดีมาขัดจังหวะเราทุกครั้งเลยครับทำให้เราเนี่ยอาจจะมีปากมีเสียงกับคู่รักเราได้นะครับสังเกตไหมครับตัวอย่างก็เช่นบางครั้งนะครับเรากำลังมีความสุขกับคู่รักเราเลยเนี่ยอยู่ๆนะครับมันก็มีพฤติกรรมแปลกๆขึ้นมาตัวอย่างก็เช่นว่าปกติแล้วเนี่ยคู่รักของเรานะครับก็น่ารักอดทนก็ยอมรับเราได้เสมอนะครับแต่อยู่มาวันนึงเนี่ยจู่ๆนะครับเขาก็เป็นคนจู้จี้ไม่พอใจแทบทุกเรื่องหรือไม่ก็แฟนเราเนี่ยเป็นคนที่เอาอกเอาใจเราทุกอย่างแต่อยู่มาวันนึงนะครับกลับไม่พอใจกับเรื่องบางเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยหรือไม่ก็บางทีนะครับเราเนี่ยชอบให้แฟนอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาแต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับเราเองเนี่ยก็เบื่อแฟนไม่อยากให้เขาเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาไม่อยากให้เขามาเกาะแกะนะครับหรืออาจจะเป็นบางทีนะครับเราต้องการมีความสัมพันธ์กับคู่รักเนี่ยแต่เขาหรือเธอนะครับก็ยินยอมโดยง่ายเรากลับไม่ชอบมันก็เป็นเรื่องแปลกๆดีนะครับหรือไม่ก็เรื่องที่คุณเนี่ยพอใจกับชีวิตตัวเองมาตลอดแต่จู่ๆนะครับคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันไร้ค่าเฮ้ยทำไมมันไม่มีใครสนใจเราเลยทำไมเราดูไร้ความสามารถอะไรแบบนี้แหละครับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งถ้าสิ่งเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณเองนะครับก็ควรหาเหตุผลให้ได้ว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะไอ้เรื่องทำนองนี้แหละครับมันมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอๆนะครับอย่างบางคนนะครับรักกันปานจะกลืนกินเนี่ยแต่วันนึงบันไดนะครับอาจจะเกลียดขี้หน้ากันจนไม่แทบมองหน้ากันเลยก็ได้ครับไอ้เรื่องราวเหล่านี้แหละครับมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับเพื่อจะทำให้ชีวิตคู่ของเราเนี่ยยั่งยืนและก็สดชื่นขึ้นมาได้นะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่มันทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะนั่นก็คือแผลในใจนะครับที่มันเป็นมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับซึ่งไอ้แผลในใจเหล่านี้แหละครับมันมักจะผุดขึ้นมาเวลาที่เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขรู้สึกสุขสบายแล้วเราสังเกตไหมครับว่าเอ้ยทำไมเราต้องทะเลาะกันทั้งที่เรานะครับมีความสุขตัวอย่างก็เช่นขณะที่เราเนี่ยกำลังสบายใจกำลังมีความสุขหรือกำลังรู้สึกมีความรักอยู่นะครับทำไมเรากับอีกฝ่ายนึงเนี่ยต้องทะเลาะกันด้วยทั้งที่มันมีความสุขมากเลยนะครับประมาณว่าเรากำลังย้ายเข้าบ้านใหม่เนี่ยแต่เราก็ทะเลาะกันเรื่องย้ายเข้าของหรือว่าเรากำลังจะไปงานเลี้ยงสังสรรค์งานมั่นงานรับขวัญอะไรแบบเนี้ยเราก็ทะเลาะกันนะครับหรือแม้กระทั่งเราไปเที่ยวพักผ่อนอย่างสุขสบายใจเลยนะครับเราก็หาเรื่องทะเลาะกันหรือแม้กระทั่งเราได้เงินได้รางวัล ได้ของชิ้นใหญ่อาจจะเป็นรถอาจจะเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีปากเสียงกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ซึ่งในช่วงเวลาที่สำคัญเหล่านี้แหละครับอยู่ดีๆอารมณ์ของคนใดคนหนึ่งก็เปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็อย่างที่ผมบอกครับไอ้ต้นตอปัญหาของความไม่พอใจเนี่ยมันก็คือเรื่องราวในอดีตนะครับซึ่งมันมีมากถึง 90% เลยนะครับส่วนอีก 10% เนี่ยมันคือเหตุการณ์ในปัจจุบันส่วนอีก 10% เนี่ยมันคือเหตุการณ์ในปัจจุบันที่เราเกิดความไม่พอใจกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งมันไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรมากมายนะครับก็ตัวอย่างเช่นสมมุตินะครับว่าวันนี้น่ะคุณอาจจะรำคาญแฟนคุณนิดหน่อยว่ากล่าวแฟนคุณนะครับคุณลองสังเกตดิครับวันต่อมานะครับถ้าคุณยังต่อว่าเธอเหมือนเดิมนะครับเธอเนี่ยจะกลับมาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟมากกว่าเดิมเนี่ยแหละครับคือความหมายของคำว่าแผลใจในอดีตที่มันผุดขึ้นมาหลอกหลอนเธอนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับมันกระตุ้นความเจ็บปวดในอดีตของเธอให้มันกลับคืนมานะครับในอดีตในที่นี้ก็คือเมื่อวานที่มันตอกย้ำครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าคุณเป็นแผลที่มันฝังรากลึกมากๆเนี่ยอย่างเช่นแผลใจหรือว่าถ้าเห็นภาพที่สุดอาจจะเป็นแผลเป็นที่มันเวลาไปจับแล้วมันยังเจ็บอยู่ครับถ้ามีใครนะครับมากระทบแผลคุณเนี่ยแต่ไม่ใช่บริเวณที่คุณเนี่ยเคยผ่าตัดหรือเคยฝังรากลึกความเจ็บปวดเหล่านั้นนะครับคุณก็แทบไม่กระทบอะไรเลยถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าแผลนั้นนะครับมันคือแผลที่คุณเนี่ยเคยเจ็บปวดมาก่อนจากในอดีตนะครับมาซ้ำรอยแผลนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณนะครับยิ่งเจ็บปวดมากกว่าเดิมซึ่งเนี่ยแหละครับมันก็คือข้อสรุปว่าทำไมนะเวลาเรารู้สึกสบายใจเนี่ยทำไมเรายังถึงมีปากมีเสียงกันเพราะว่าเรื่องราวในอดีตของแต่ละคนที่ผ่านมานะครับมันไม่เหมือนกันนี่ครับแล้วคนในยุคสมัยนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้รู้จักตัวเองไม่ค่อยได้ไปแก้ไขปัญหาจากต้นตอนะครับทุกคนนะครับก็พยายามเติมความสุขจากภายนอกแต่ไม่เคยได้มีความสุขออกมาจากภายในนะครับซึ่งการแก้ไขปัญหาที่มันเป็นแผลใจในอดีตเนี่ยครับมันจะเติมเต็มให้คุณยิ่งกว่าการมีความสุขจากภายนอกนะครับเมื่อใดก็ตามนะครับถ้าคุณเองเนี่ยมีความสุขโดยไม่หวังสิ่งอื่นไม่หวังคนอื่นนะครับมาทำให้เรามีความสุขได้นะครับคุณเองเนี่ยแหละครับก็จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าสำหรับทั้งสองนะครับเราจะช่วยดูแลหรือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ยังไงถ้ามันเกิดแผลใจในอดีตนะครับก็ถ้าเป็นสำหรับผู้ชายนะครับผู้ชายเองเนี่ยก็มักจะหลบเข้าถ้ำเพราะว่าเขาเนี่ยก็จะกลายเป็นคนอ่อนไหวอยากให้คนอื่นนะครับยอมรับเขามากในช่วงเวลานี้นะครับส่วนผู้หญิงเองเนี่ยถ้าเวลาเกิดแผลใจในอดีตนะครับเธอเองนะครับก็จะรักตัวเองน้อยลงแล้วก็จะจมปักอยู่กับห้วงความรู้สึกนั้นนะครับเธอเนี่ย อยากได้ความรักความเอาใจใส่จากผู้อื่นนะครับซึ่งวิธีการหนึ่งเลยนะครับที่จะช่วยเหลือหรือว่าดูแลกันได้เนี่ยครับในครั้งต่อๆไปถ้าเกิดการทะเลาะกันแบบไร้เหตุผลอย่างเงี้ยนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เราต้องทำเนี่ยก็คือพยายามเขียนความรู้สึกเหล่านี้แหละครับลงกระดาษหรือว่าลงจดหมายนะครับเพื่ออย่างน้อยนะครับมันจะได้ปลดปล่อยไอ้ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับที่มันไม่ดีออกมาได้แล้วคุณเองนะครับก็จะได้เข้าใจกันหรือว่าให้อภัยกันมากขึ้นหรือแม้กระทั่งคุณนะครับได้ให้อภัยตัวเองนั่นเองครับซึ่งปฏิกิริยาเหล่านี้นะครับที่มันแสดงออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีสาเหตุมาจากคุณทั้งหมดนะครับแต่มันอาจจะเกิดจากเขาหรือเธอนะครับที่กำลังถูกแผลในใจในอดีตเนี่ยกำลังเล่นงานอยู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราทั้งคู่นะครับได้รู้จักเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงความสัมพันธ์เพื่อจะหาแนวทางที่ต่างฝ่ายนะครับต่างต้องการได้แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับมันก็จะยั่งยืนและมันก็จะเป็นไปได้อย่างงดงามนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับการที่คุณเนี่ยได้ฟังหรือได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะครับคุณเองก็สามารถเอาความรู้หรือว่าความเข้าใจวิธีคิดเหล่านี้นะครับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตคู่ของคุณได้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้คุณนะครับเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็จัดการปัญหาบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าคุณเองเนี่ยรู้สึกสิ้นหวังนะครับคุณเองนะครับก็อาจจะกลับมาฟังหรือกลับมาเรียนรู้ใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคุณนะครับจะต้องประยุกต์ใช้เสมอไปนะครับแต่คุณเนี่ยสามารถกลับมาเรียนรู้อีกครั้งเพื่อจะให้คุณนะครับทบทวนแล้วก็จำในสิ่งที่คุณเนี่ยพลาดไปได้นะครับหรือว่าง่ายๆคือว่าสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นนิสัยของคุณนั่นเองครับก็ทางที่ดีนะครับเราก็ควรเริ่มจากการปรับเปลี่ยนนิสัยของเราก่อนนะครับก็เดี๋ยวในหนังสือเล่มถัดไปนะครับเราก็มาเรียนรู้วิธีการสร้างนิสัยและก็ปรับเปลี่ยนมันไปพร้อมๆกันนะครับแต่ในตอนนี้นะครับผมเองก็ยังสรุปผลโหวตไม่ได้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับกับหนังสือเล่มถัดไปนะครับก็สำหรับในตอนนี้นะครับผมก็ขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าเราเนี่ยมีแผลใจขึ้นมานะครับเราก็ควรต้องช่วยกันปรับแก้นะครับอาจจะใช้วิธีการเขียนหรือว่าระบายมันออกมานะครับอย่าพยายามทำให้ 90% นั้นก็คือแผลใจในอดีตเนี่ยครับมันมาเป็นปัญหากับชีวิตคู่ของเรานะครับเราควรต้องค่อยๆจัดการมันนะครับทีละนิดทีละนิดอย่าให้มันนะครับมาทำลายความสัมพันธ์ทั้งๆที่เราเองนะครับกำลังมีความสุขอยู่แล้วนั่นเองก็จำไว้สักนิดนึงนะครับว่าทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ยต่างมีความแตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเลิกนิสัยที่เรานะครับชอบตัดสินเขาหรือว่าชอบโทษเขาหรือแม้กระทั่งการเรียกร้องให้เขาเนี่ยทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับแต่เราเนี่ยหันกลับมาสร้างความสัมพันธ์และก็ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันให้ความสัมพันธ์นั้นเนี่ย เป็นแบบที่ทั้งคู่ต้องการดีกว่าครับทีนี้เนี่ยทั้งคู่นะครับก็จะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขแล้วก็ยั่งยืนสดชื่นตลอดไปแน่นอนครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มากๆนะครับคุณ John Gray ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความสัมพันธ์นะครับซึ่งได้สร้างความเปลี่ยนแปลงของชีวิตคู่มาแล้วมากมายนะครับผู้เขียนหนังสือชื่อว่าผู้ชายมาจากดาวอังคารผู้หญิงมาจากดาวศุกร์นะครับรวมถึงผู้แปลหนังสือเล่มนี้นะครับคุณสงกรานต์ จิตสุทธิภากรนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันยังมีเนื้อหาอีกจำนวนมากแล้วก็ตัวอย่างดีๆอีกมากมายเลยนะครับที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เล่าคุณเองนะครับก็สามารถไปหาซื้อมาอ่านมาทำความเข้าใจมาเรียนรู้ให้เข้าใจถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงของทั้งคู่ได้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะสามารถนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ให้เกิดผลดีต่อชีวิตครอบครัวต่อชีวิตคู่ของคุณได้นะครับก็ยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับในหนังสือเล่มต่อไปแล้วเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ